โอ้โห นี่ครับผม หมู ไม่ต้องกลัวว่าไม่สุกนะพี่เอกเนาะ ลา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  นี่ครับผม สุดยอด นี่ยังไม่หมดครับผม ยังไม่หมดครับ
พี่หนุ่มจับจับจับ
ฮะ ยังไม่หมดครับ หมดแล้วไงหมดแล้วไง
มันยังไม่หมดมันหนักเต็มเลย
โอ้ยังมีเต็มเลยเหรอ โอ้ เอาอ๋อมันเหลือมันนี่ มันอยู่ตรงปืนสุด พอแล้วไหม เอ๊ ว้าว นี่ครับผมโอ้โห กระดูกก้อนใหญ่ๆเลยนะเบนเนาะ นี่ผึ้งก็ยังอยู่ด้วยนะ <laughs> ผึ้งก็ยังไม่หลับนะครับผม เป็นไงเบก
อร่อย
มื้อนี้
อร่อยจริงพี่หนุ่ม
ดูหน้าพี่เอกครับผม คือเนื้อมันเปื่อยนะไม่น่าเชื่อนะในกระบอกไม้ไผ่เงี้ย
ใช่ เดือดแป๊บเดียวอะ
เราไม่ต้มไม่นานด้วยแป๊บ
เดือดปุ๊บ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 แล้วก็เอาลงเลย
อูแล้วกระบอกไม้ไผ่นี่พี่เอกว่ามันคือ
มันร้อนนานหนุ่ม
ร้อนนานเนาะ คุณสมบัติของกระบอกไม้ไผ่นะเพื่อนนะ
พี่หนุ่มลองชงกาแฟใส่ในกระบอกไม้ไผ่อะโอ้โห
<laughs>
นานเย็นเท่านั้นแหละ ร้อนเมิน
นี่ครับผมเราก็ทานกับ ต้นหอมผักชีแบบนี้นะ มันคืออะไรแบบ บอกไม่ถูกครับผมมา ทานข้าวด้วยกันดีกว่าครับเพื่อนๆอร่อยแน่นอน ดูครับดูพี่เอกครับ วู้ฮู้